บทที่ 6798 ถึงตอนนี้อูซูถงยังไม่อยากจะเชื่อเลยว่าสิ่งที่คนตรงหน้าเขาใส่เข้าไปในท้องของตนคือยาปรับรูปร่างในตำนานจริงๆ ยาอายุวัฒนะชนิดนี้มีค่ามากเพียงแค่ฟังผลของมัน แม้แต่พ่อของเขาเองก็อาจจะไม่เต็มใจที่จะมอบให้กับลูกชายของเขาด้วยซ้ำ ไม่ต้องพูดถึงว่าคนที่อยู่ตรงหน้าเขาซึ่งเป็นศัตรูตัวฉกาจที่สุดในรอบหลายร้อยปีขององค์กรกอบกู้หมิง อย่างไรก็ตามหลังจากกินมันเข้าไปเขารู้สึกได้ทันทีว่าแผลที่ข้อมือซ้ายเริ่มร้อน คันและอึดอัดมาก โดยธรรมชาติแล้วเย่เฉินไม่ได้ใส่ใจอูซูถงเท่ากับหลี่ย่าหลินทาเคฮิโกะอิโตะหรือเหอหญิงซิ่วเมื่อพวกเขากินยาปรับรูปร่างเย่เฉินบังคับให้พวกเขากินยาในอ่างอาบน้ำที่เต็มไปด้วยโคลนพิเศษเพื่อกำจัดความรู้สึกไม่สบาย โดยธรรมชาติแล้วอูซูถงไม่มีคุณสมบัตินั้นดังนั้นเขาจึงทำได้เพียงแบกรับความรู้สึกนี้ได้เท่านั้น ในไม่ช้าบาดแผลของเขาก็รู้สึกราวกับว่ามีมดนับหมื่นตัวแทะอยู่ตลอดเวลา มันเจ็บคันและบวมและเจ็บปวดมากขึ้น เมื่อเขาเจ็บปวดทันใดนั้นเขาก็ค้นพบว่าบาดแผลแบนของเขาเริ่มนูนออกมา หลังจากนั้นทันทีสิ่งที่มีลักษณะคล้ายเม็ดเล็กๆก็งอกขึ้นมาที่ด้านบนของส่วนนูน เม็ดเล็กๆยังคงเติบโตเหมือนเมล็ดที่แตกหน่อ จากนั้นเม็ดเล็กๆ5เม็ดก็งอกขึ้นที่ปลาย ในเวลานี้อูซูถงไม่สนใจความเจ็บปวดที่เกาหัวใจและตับของเขาอีกต่อไป เขากลับจ้องมองไปที่เม็ดเล็กๆด้วยความตกใจที่เห็นเป็นฝ่ามือ ดวงตาของเขาเบิกกว้างจ้องมองไปที่ฝ่ามือขนาดเล็กจากนั้นมองไปที่เย่เฉินพึมพำ นี่เป็นมือซ้ายที่เพิ่งโตจริงๆเหรอ เย่เฉินยิ้มและพูดว่า ถ้ามันเป็นเรื่องจริงภายในเวลาเพียงไม่กี่นาทีมือซ้ายของคุณก็จะกลับสู่สภาพเดิม อูซูถงรู้สึกตื่นเต้นอย่างมากในใจ อย่างไรก็ตามเมื่อเขารู้สึกตื่นเต้นสายตาที่เขามองไปที่เย่เฉินก็เริ่มสงสัยมากขึ้น หลังจากคิดซ้ำแล้วซ้ำอีกเขาก็ยังถามว่าสุภาพบุรุษคนนี้ ฉันไม่เข้าใจจริงๆเนื่องจากคุณและองค์กรกอบกู้หมิงเป็นศัตรูกันทำไมคุณถึงให้ยาอายุวัฒนะอันล้ำค่านี้แก่ฉันโดยเปล่าประโยชน์ล่ะ เย่เฉินยิ้มและพูดว่าผมไม่ใช่ศัตรูขององค์กรคุณแต่เป็นอูเฟยเยี่ยนคนเดียวในความคิดของผมสมาชิกคนอื่นๆขององค์กรกอบกู้หมิงล้วนประสบชะตากรรมเดียวกันที่ถูกเธอทรมานจนต้องตกเป็นทาส หลังจากนั้นเขามองไปที่อูซูถงและพูดว่าและผมก็รู้ว่าทำไมคุณถึงสูญเสียมือซ้ายมันต้องเป็นการกระทำของผมที่ร็อกไมนิ่งซึ่งทำให้อูเฟยเยี่ยนเสียหน้าและเธอต้องการดึงคุณออกมาเพื่อรับผิดแทน เมื่ออูซูถงได้ยินสิ่งนี้เขาก็คิดกับตัวเองบุคคลนี้ไม่รู้หรือว่าฉันเป็นผู้สืบเชื้อสายมาจากประมุข เขาคงคิดว่าฉันเหมือนกับทหารอาชาเหล่านั้นที่ถูกประมุขบังคับหรือเปล่า เมื่อคิดถึงสิ่งนี้เขาก็รีบปฏิบัติตามคำพูดของเย่เฉินและพูดว่าท่านครับสิ่งที่คุณพูดนั้นถูกต้องอย่างแน่นอน เราอยู่ในสภาพแวดล้อมเช่นนี้และเราไม่สามารถช่วยตัวเองได้ เราต้องทำทุกอย่างที่ประมุขขอให้เราทำ เราจะต้องทำทุกอย่างที่เธอต้องการจากเรา เธอต้องการให้ฉันใช้มือซ้ายเพื่อแสดงความรับผิดชอบฉันจึงทำได้เพียงสับมือซ้ายอย่างเชื่อฟังเท่านั้น เย่เฉินพูดด้วยใบหน้าที่เห็นอกเห็นใจ พวกคุณช่างน่าสงสารจริงๆที่ถูกแม่มดเฒ่าผู้มีชีวิตอยู่มา400 ปีควบคุมคุณไม่คิดอย่างนั้นเหรอ อูซูถงไม่กล้าพูดคำที่ทรยศเช่นนี้โดยไม่รู้ตัว เพราะสถานการณ์ปัจจุบันแตกต่างออกไป ตอนนี้บุคคลนี้ดูเหมือนจะถือว่าตัวฉันเป็นเหยื่อของประมุขจึงมอบยาปรับรูปร่างอันล้ำค่าให้กับตัวเอง แม้ว่าตัวเองจะไม่กล้าขัดขืนก็ตาม ก็จะไม่วาดเส้นกับอูเฟยเยี่ยนด้วยกันและจะต้องไม่ปล่อยให้คำพูดของตนเองนำไปสู่ปัญหา เขาจึงถอนหายใจและพูดด้วยสีหน้าเศร้าว่า ที่คุณพูดก็ถูกนะคนคนนี้มีความคิดที่วิปริตและใจร้าย ในสายตาเธอคนอย่างเราเราก็เหมือนมดตามริมถนนเธออารมณ์เสียได้ทุกเมื่อและสามารถบดขยี้ใครก็ตามที่ขวางหูขวางตาให้ตายได้ ขณะที่เขาพูดเขาก็อดไม่ได้ที่จะมองที่มือซ้ายของเขา ในเวลานี้มันได้เติบโตขึ้นจนเป็นรูปฝ่ามืออย่างสมบูรณ์ แต่ขนาดของฝ่ามือยังเล็กมากเล็กกว่าขนาดฝ่ามือทารกแรกเกิดด้วยซ้ำ อย่างไรก็ตามแม้ว่าฝ่ามือของเขาจะเล็กและน่าสงสาร แต่ดูเหมือนว่าเส้นประสาทจะเชื่อมโยงกับเขา เขาพยายามควบคุมมือซ้ายและพบว่ามือซ้ายอันเล็กสามารถเคลื่อนไหวได้ตามต้องการ สิ่งนี้ทำให้เขาตื่นเต้นอย่างมาก เขาอดไม่ได้ที่จะพูดอย่างตื่นเต้น ท่านครับ ยาวิเศษนี้น่าทึ่งมาก มือที่ถูกตัดขาดสามารถงอกขึ้นมาใหม่ได้ ไม่น่าเชื่อเลยจริงๆ เย่เฉินพยักหน้าและถามเขาด้วยรอยยิ้ม ผมให้น้ำอมฤตอันล้ำค่าแก่คุณแล้ว คุณควรแสดงน้ำใจสักหน่อยไหม อูซูถงรีบพูดว่า ครับคุณชาย หากคุณมีคำสั่งใดๆบอกฉันมาได้เลยตราบใดที่ทำได้ฉันจะไม่มีวันยอมแพ้ ในเวลานี้อูซูถงมีความคิดที่ชัดเจนในใจแล้ว บทที่ 6799 เนื่องจากชายที่อยู่ข้างหน้าเขาสามารถมอบยาอายุวัฒนะอันล้ำค่าให้ตัวเองได้ฟรี เขาจะไม่คุกคามชีวิตของตนอย่างแน่นอน และจุดประสงค์ที่ใหญ่ที่สุดของเขาในการมอบยาแก้โรคทุกชนิดให้กับตัวเองก็คือการปลุกปั่นให้เกิดการกบฏต่อเขาและทำให้ตัวเองเป็นตัวแทนภายในของเขาหรือเพียงแค่เป็นผู้ภักดีต่อเขาเหมือนทหารอาชาที่ถูกเขาพาตัวไป หากเขาต้องการปล่อยให้ตัวเองเป็นไส้ศึก เขาจะแสร้งทำเป็นเห็นด้วยกับอีกฝ่าย หากเขาต้องการพาตัวเองออกไปด้วย เขาจะหลอกอีกฝ่ายและทำให้เขาคิดว่าการปล่อยตัวฉันไว้ที่องค์กรจะมีมูลค่าสูงกว่าในฐานะคนภายใน โดยรวมแล้วหากทำให้เขามั่นคงก่อนแล้วจึงหลอกให้เขาออกไป ฉันก็จะได้รับยาเม็ดฟรีๆแม้ว่าจะไม่เห็นรูปร่างหน้าตาของเขาในวันนี้ แต่ก็ยังถือว่าได้พบและได้ติดต่อกับเขานานเหมือนนาน เมื่อคุณผ่านช่วงเวลานี้ไปแล้ว กวนหลังจากที่เขาจากไปคุณสามารถตรวจสอบและติดตามวิถีของเขาได้อย่างเต็มที่ บางทีคุณอาจค้นพบตัวตนที่แท้จริงของเขาและมีส่วนร่วมอย่างมากต่อประมุข เย่เฉินรู้ภูมิหลังของเขาอยู่แล้ว เขาไม่สามารถยุยงให้บุคคลดังกล่าวกบฏได้ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น แม้แต่คำแนะนำทางจิตวิทยาก็ไม่มีความหมาย ดังนั้นเขาจึงไม่ต้องการที่จะติดสินบนอีกฝ่ายจริงๆ เขาจึงยิ้มและพูดว่า ผมไม่มีอะไรจะให้คุณช่วยแต่เนื่องจากผมอยู่ที่นี่แล้วโปรดช่วยผมนำข้อความถึงอูเฟยเยี่ยนด้วย เมื่ออูซูถังได้ยินสิ่งนี้เขาก็ถอนหายใจด้วยความโล่งอกในเวลานี้มือซ้ายของเขาโตขึ้นจนมีขนาดเท่าเด็กทารกและยังคงเติบโตด้วยความเร็วที่มองเห็นได้ด้วยตาเปล่า เขารู้สึกตื่นเต้นมากที่เขาพูดกับเย่เฉินอย่างรวดเร็ว ไม่ต้องกังวลครับเพียงแค่บอกฉันว่าคุณต้องการนำข้อความอะไรไป แล้วฉันจะนำส่งให้คุณคำต่อคำ เย่เฉินยิ้มและพูดว่าไม่ต้องกังวลเราจะรอจนกว่ามือซ้ายของคุณจะโตเต็มที่ อูซูถงมองที่มือซ้ายของเขาด้วยความตื่นเต้นบนใบหน้า ซึ่งตอนนี้ดูเหมือนวัยรุ่นอายุ 16 หรือ 17 ปี ความเร็วนี้น่าอ้าปากค้างจริงๆ หลังจากรออีกนาทีฝ่ามือของเขาก็เกือบจะเท่าเดิม และบาดแผลก็หายไปหมดก็เกรงว่าคนที่ไม่รู้เรื่องราวข้างในจะไม่สามารถบอกได้ว่ามือนี้เคยถูกตัดขาด อูซูถงรู้สึกตื่นเต้นอย่างมากเขามองดูมือซ้ายที่ยังอยู่ในสภาพสมบูรณ์และพูดอย่างตื่นเต้น ขอบคุณครับสำหรับความมีน้ำใจของคุณ ขอบคุณ เย่เฉินพยักหน้าตอบอืมและลุกขึ้นยืนแล้วพูดว่า ในเมื่อมือซ้ายของคุณหายดีแล้ว ก็ถึงเวลาที่ผมจะต้องจากไปแล้วผมมีบางอย่างที่จะฝากคุณบอกอูเฟยเยี่ยนให้ผมได้ อูซูถงรีบพูดว่า เชิญคุณชายว่ามาได้เลยครับ เย่เฉินกล่าวว่า บอกอูเฟยเยี่ยนว่าสักวันหนึ่งผมจะฆ่าเธอด้วยมือของผมเองจากนั้นจึงสั่งรูปปั้นทองสำริด1 ต่อ 1ให้เธอและปล่อยให้เธอคุกเข่าหน้าหลุมศพของหลินจูลู่เพื่อให้เธอชดใช้บาป บทที่ 6,800 อูซูถงรู้สึกประหลาดใจทันทีและคิดกับตัวเอง ปรากฏว่าผู้ชายคนนี้เกี่ยวข้องกับหลินหว่านเอ๋อที่ประมุขกำลังมองหา ไม่น่าแปลกใจเลยที่เขาเป็นศัตรูขององค์กรเสมอ จากนั้นเขาก็ตกลงอย่างรวดเร็วและพูดว่าไม่ต้องกังวลครับฉันจะถ่ายทอดให้คุณ เหตุผลที่เย่เฉินพูดถึงหลินจูลู่ส่วนใหญ่เพื่อสร้างความสับสนให้กับอูเฟยเยี่ยน ท้ายที่สุดแล้วมันยังไม่ใช่เวลาที่จะเปิดเผยตัวเอง แม้ว่าเขาจะพบกับอูซูถงในวันนี้ แต่เขาไม่เพียงแต่ปลอมตัวเท่านั้น แต่ยังสวมแมสเพื่อปกปิดอีกด้วย แม้ว่าอีกฝ่ายจะตรวจสอบพวกเขาก็ยังจะคงตรวจสอบโดยไม่มีเบาะแสอันมีค่าใดๆ เมื่อเห็นอูซูถงเห็นด้วยอย่างเต็มใจ เย่เฉินจึงถามเขาด้วยรอยยิ้ม คุณคงดีใจมากที่ได้มือที่ถูกตัดขาดของคุณงอกกลับมาใหม่ใช่ไหม อูซูถงไม่สามารถซ่อนความสุขของเขาได้ เขาพยักหน้าและพูดว่า บอกตามตรงว่าฉันมีความสุขจริงๆ เย่เฉินพยักหน้าและทันใดนั้นมุมปากของเขาก็กลายเป็นส่วนโค้งที่ขี้เล่น จากนั้นเขาก็มองไปที่อูซูถงและพูดด้วยรอยยิ้มว่า อย่างไรก็ตามคุณมีความสุขเร็วเกินไป อูซูถงถามโดยไม่รู้ตัว ถ้าท่านหมายความว่าอย่างไร เย่เฉินถามเขาว่า คุณเคยคิดบ้างไหมว่าแม่มดเฒ่าตัดมือซ้ายของคุณเพื่อให้คนอื่นรู้ว่าคุณได้ชดใช้แล้ว ตอนนี้มือซ้ายของคุณงอกกลับมาใหม่แล้ว จากนั้นเธอจะเอาอะไรไปขู่ลิง นี่ อูซูถงก็คิดถึงปัญหานี้เช่นกัน แต่สิ่งที่เขาคิดก็คือหลังจากเย่เฉินไป เขาจะหันกลับมาและบอกทุกอย่างให้อูเฟยเยี่ยนทราบทันที และบอกเบาะแสทั้งหมดเกี่ยวกับชายคนนี้ให้นางทราบด้วย เพื่อทำคุณบูชาโทษ แต่โดยธรรมชาติแล้วเขาไม่สามารถบอกเย่เฉินเรื่องนี้ได้ แต่พูดด้วยใบหน้าที่มีปัญหา ท่านพูดถูกวิธีจัดการกับแม่มดเท่านั้นเป็นปัญหาที่ยากจริงๆ แต่ฉันไม่ต้องการให้คุณกังวลเกี่ยวกับเรื่องทั้งหมดนี้ครับ ผมจะแก้ไขเองผมจะหาทางเอง เย่เฉินยิ้มและพูดว่า จริงๆ แล้วผมมีวิธีที่ดีเพื่อให้แน่ใจว่าคุณสามารถเก็บมือซ้ายไว้ได้ อูซูถงรีบถาม ท่านโปรดให้คำแนะนำแก่ฉันด้วย เย่เฉินหรี่ตาลงเล็กน้อยจากนั้นทันใดนั้นก็คว้าข้อมือขวาของอูซูถง จากนั้นเติมพลังทางจิตวิญญาณบนฝ่ามือ เปลี่ยนฝ่ามือให้เป็นมีดทันใดนั้นมีดก็หล่นจากมือของเขาและเขาก็ตัดมือขวาของอูซูถงออกไป อูซูถงเหงื่อแตกพลั่กและกระตุกด้วยความเจ็บปวด เขามองไปที่เย่เฉินด้วยความสยดสยองและอยากจะกรีดร้อง แต่พบว่าลำคอของเขาถูกปิดแน่นด้วยพลัง และเขาไม่สามารถกรีดร้องได้เลย ในขณะนี้ในที่สุดเขาก็ตระหนักได้ว่าเย่เฉินไม่ได้ตั้งใจที่จะให้ยาวิเศษนี้แก่เขาเลย แต่จงใจพยายามหยอกล้อเขา ประมุขก็ตัดมือซ้ายของเขาออกหลังจากนั้นไม่กี่วันจู่ๆมือซ้ายก็กลับมาแต่มือขวากลับหายไปยังงั้นหรือ และเขาก็ใช้มือซ้ายที่งอกขึ้นมาใหม่เพื่อฟาดหน้าอูเฟยเยี่ยน ผู้ชายคนนี้น่ากลัวและเลวทรามมาก เขาสมควรตาย เย่เฉินมองดูท่าทางที่เจ็บปวดและโกรธจัดของเขา แล้วยิ้ม อย่ามองผมด้วยสายตาที่โกรธแค้นขนาดนั้น คุณจะโกรธแค้นอะไรขนาดนี้ มือซ้ายของคุณเพิ่งงอกขึ้นมาใหม่ จากนั้นก็เปลี่ยนไปเป็นมือขวาบ้าง หรือคุณคิดจะเหลือมือทั้งสองข้างไว้ ทั้งหมดเลยเหรอคุณจะไม่ยอมเสียสละอะไรสักหน่อยเลยเหรอ ขนาดผมยังให้ยาปรับรูปร่างแก่คุณฟรีๆ ไม่งั้นคงเป็นผมสินะที่ขาดทุน